ที่ยังมีสถิติการเจ็บป่วยอยู่ในทั้ง2เดือนนะครับ ก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นในฤดูหนาวทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ฝากทางท้องถิ่นนะครับ ดูเรื่องของศูนย์เด็กเล็กที่เรา ดูแลอยู่เนี่ยนะครับ ให้เขาได้ ทำความสะอาด อุปกรณ์ของใช้ต่างๆของนักเรียนนะครับ เอามาผึ่งแดดให้มันได้รับ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าดูสถิติก็จะเห็นว่ายังมีผู้ป่วยมือเท้าปากอยู่ในทั้ง2เดือนที่ผ่านมานะครับ ส่วนเรื่องของไข้เลือดออกนะครับ ไข้เลือดออกมีผู้ป่วยที่สงสัยว่าจะป่วยด้วยไข้เลือดออกในเดือนธันวาทั้งหมด 3 รายนะครับ 3 ราย พอเรามาวินิจฉัยโรคแล้วในอีกตารางนึงนะครับ 2.4 เนี่ย ก็จะเห็นว่าในเดือนธันวาผู้ที่เราสงสัยเนี่ยนะครับ ก็ไม่ป่วยด้วยไข้เลือดออกทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับ เราก็จะลงไป ฉีดพ่นนะครับฆ่ายุงแล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์นะครับ จากที่ท่านนายอำเภอ ขอไว้นะครับ เรื่องของไข้เลือดออกในปีนี้ก็เป็นปีที่ เราเฝ้าระวังได้ดีนะครับ ก็มีอัตราป่วยที่อยู่อันดับกลางๆนะครับ อันดับที่ 5 จาก 9 อำเภอนะครับ ส่วนอันดับ 1 นี่เป็นของอำเภอท่าสองยางนะครับ ก็จะสูงเป็นที่ 1 ของจังหวัดนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ฝากทางท่านท้องถิ่น แล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวตอนบ่ายจะเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนเรื่องของโควิดนะครับ โควิด ก็ตอนนี้เราก็มีกิจกรรมที่ลงไปช่วยที่ด่านที่ชายแดน ที่จุดรับส่งสินค้า เป็นระยะครับที่แม่สอด ก็จะขอทีมทางพื้นที่ทางสาธารณสุขอำเภอในแต่ละอำเภอที่ใกล้เคียงนะครับ เราก็ลงไปช่วยเขาในเรื่องของการคัดกรอง ผู้ที่มาส่งสินค้านะครับ แล้วก็ในพื้นที่เราเนี่ยก็เฝ้าระวังกลุ่มที่กลับมาจากจังหวัดเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง สมุทรสาคร สมุทรปราการ นนทบุรี ที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในช่วง นี้นะครับ ก็เราก็จะต้อง รับทราบข้อมูลว่าเขาเข้าพื้นที่เรา แล้วก็จะต้อง ให้อสม.ประกบนะครับ แล้วก็ติดตามเรื่องของการวัดไข้อุณหภูมิ ก็จะมีเป็นระยะระยะนะครับ ช่วงนี้นะ ก็อยู่ในความดูแลของเรา แล้วก็ทางผู้นำท้องถิ่นนะครับ ทางอสม.นะ เรื่องของโควิดในพื้นที่เรานะครับ ผมก็จะส่งไลน์ให้ทาง หัวหน้าส่วนได้ทราบนะว่าในระดับประเทศเป็นยังไงนะครับ ในระดับ จังหวัดตากเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ ของเราติดในประเทศเมื่อวานนะครับ อัปเดต 155 รายนะครับ หลายๆจังหวัด แล้วก็ รวมถึงผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ ที่แม่สอดที่ใกล้ตัวที่สุดก็อย่างที่ท่านปอใหญ่แจ้งมาแล้ว 13 ราย 13 รายนี่รายล่าสุดนี่ก็จะเป็นอะไรครับ เป็น ผู้หญิงขับแท็กซี่ แล้วก็ ผู้ที่เป็นนักกีฬานักฟุตบอลเงี้ยนะครับ ก็อยู่ระหว่างของการสอบสวนโรคไทม์ไลน์ของการที่เข้าไปนั่นไปนี่นะครับ ก็เป็นพื้นที่ตำบลที่เสี่ยงที่ท่านนายอำเภอกล่าวไว้ที่เราจะเข้าไป ผมว่าผมไม่ไปแล้วนะแม่ถอดเนี่ยนะ แต่เป็นไปไม่ได้นะพวกเราจะต้องไปติดต่อนั่นติดต่อนี่ก็ให้เฝ้าระวังตัวเองนะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะนำกลับมาในพื้นที่ของเราได้นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะครับ ส่วนเรื่องของข่าวลือนะข่าวลือมันจะมีไลน์เข้ามาเรื่อยว่าเกิดตรงนั้นตรงนี้ในพื้นที่เรานะครับ ก็ขอให้พวกเรา ค่อยๆตามข่าวเนาะเราต้องตามข่าวจากสคบเนาะแล้วก็ จังหวัด ส่วนกลางรายงานแถลงของเราก็ต้องรอท่านผู้ว่าแถลงเนี่ยนะครับ ก็มันจะมีเข้ามาเยอะแล้วก็สอบถามแล้วก็ค่อยๆดูข่าวกันไปนะครับ เราจะให้ข่าวเองไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ให้ข่าวท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ไม่กล้าให้ข่าวเหมือนกัน ต้องรอส่วนกลางแล้วก็ให้ท่านผู้ว่าตัดสินใจอย่างเงี้ยนะครับ ที่มีข้อสังเกตอยู่ในพื้นที่เรานะครับ เรื่องของการสุ่ม ดูว่า มาตรการที่เราลงไปเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการใส่แมสเรื่องของการ เว้นระยะห่าง เรื่องของการมีเจลล้างมือในส่วนราชการต่างๆ ซึ่งทางสาธารณสุขก็ ให้ส่วนให้หน่วยงานเล็กๆ อย่างทางรพสต คอยสำรวจนะครับท่านนายครับ ก็จะดูว่า ในแต่ละเดือนเนี่ย สภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เปรียบเทียบกับทางฝั่งตะวันออก ก็ปรากฏว่าฝั่งตะวันตกของเรา5อำเภอเนี่ยครับการ เปอร์เซ็นต์ของการป้องกันตรงนี้มันได้แค่ประมาณ 70-75% ซึ่งน้อยกว่าฝั่งตะวันออก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของระยะห่างเรื่องของแมสเนี่ยนะครับ แต่ที่ดีเหมือนกันก็คือทุกหน่วยมีเจลล้างมือ ก็กลายเป็นว่าฝั่งที่มีปัญหา เรื่องการระบาดเนี่ย อากาศตก ไม่ดีเท่าฝั่งนู้นนะครับ ก็มีการสำรวจอยู่ทุกเดือน แล้วก็จะแจ้งในที่ประชุมนะก็ต้องขอพวกเรานะครับ เน้นย้ำว่าถ้าเห็นเรื่องยังไงนะต้องขอเตือนกัน โดยตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลจากทางพื้นที่เรื่องของตลาดนัดครับนาย ทางอสม.เขาให้ข้อมูลมาว่าเรื่องของการจ่ายตลาดนัดเนี่ยเป็นตัวเสี่ยง แล้วก็กาดตก ไม่ดีพอนะครับ ป้องกันได้ไม่ดีพอ ถ้ามีความเสี่ยงก็มันอาจจะเกิด การแพร่ระบาดตรงนี้ได้ ก็เลยคอมเมนต์หรือขอนายมาว่าปิดตลาดนัดทุกแห่งได้ไหมตลาดที่เราขายของกันอยู่เนี่ยครับเขากลัวว่ามันจะพลาดนะครับ ก็เป็นเรื่องของท่านเราจะตัดสินใจกันยังไงในคณะกรรมการระดับอำเภออีกทีนึงนะครับ อันนี้คือข้อหารือ กับทางอำเภอครับขอบคุณครับ